ครับ จากนี้ไปเราจะมาทำเชื้อเห็ดปวกเด้อครับเด้อ เฮ็ดเชื้อเห็ดปวก ทิ้งลงไป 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 จาวปวกนะครับ มีเขียวๆ ขาวๆ ครับ เขียวๆ ก็อิหยังกับเพิ่นว่า ไตรโคเดอร์มุงเดอร์มา อิหยังประมาณนี้แหละครับ ส่วนผสมที่สองคือน้ำตาลทรายครับ เบิ่งทีแรกว่ามันน้อยๆ เด้ เดี๋ยวต้องใส่จาวปวกอีกครับ ครับ โอ้ อีกหน่อย เอาตัวเสื้อมันเดินก่อนครับ ครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า กดลงจักหน่อย ตามด้วยหาอะไรมาปิด ปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา 3 วัน เชื้อ พอ 3 มื้อแล้ว เฮาค่อยมาเบิ่งเทื่อพี่น้อง หลังจากที่เราทำไว้นะครับ 3 วันนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ออก เปิดเสร็จแล้วก็เติมน้ำครับ เติมน้ำแล้วรอไปอีก 7 วันเด้อครับพี่น้อง แล้ว 7 มื้อมาพ้อกันใหม่ครับ ที่ตรงนี้เหมาะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมีหยังไหลลงมา น้ำ เปิดน้ำล้นครับ ไหลลงมาครับ นี่สิเอาจาวปวก เอาเชื้อจาวปวก ที่หมักไว้เด้ เทมาลาด นี่ เชื้อจาวปวก บ่ต่อเลยครับ เสียวแค่นี้ ไปเลย บ่ต่อเชื้อ เอาส่ำนี้ แล้วอบจักหน่อย